I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมาพบกับผมนะครับไปคิวคิวสองสามสี่กับเกม RoGhoul นะครับตามชื่อคลิปครับผมมาแจกโค้ดกันอีกแล้วนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมขอมีกฎกันแล้วกันให้ยอดไลค์ถึงสองไลค์เดี๋ยวผมจะหาเกมที่มันต้องใช้โค้ดนะครับ แล้วผมจะมาแจกโค้ดให้ หรือไม่ต้องก็ได้ท่านผู้ชมหาในเว็บก็ได้แล้วแต่ <laughs> โอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งโค้ดที่ผมจะแจกในวันนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ห้าโค้ดนะครับ ก็นะครับขออนุญาตตัด โอเคครับท่านผู้ชมนะพอเข้ามาในเกมแล้วนะท่านผู้ชมก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลามันเริ่มตรงโค้ดกันเลยนะท่านผู้ชม ก็ แล้วโค้ดมันใส่ที่ไหนล่ะเออบางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าโค้ดมันใส่ไหนนะครับให้ท่านผู้ชมมากดที่ไอที่พิมพ์คำพูดได้เลยนะครับแล้วท่านผู้ชมสามารถใส่ได้เลยนะ โอเคครับขอเวลาสักครู่นะครับไปจำโค้ดก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชมนะมาเริ่มโค้ดที่หนึ่งก่อนเลยนะโอเค ก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับโค้ดที่หนึ่งนะก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไอตัว อาร์ ซี นะครับ อาร์ ซี ประมาณสองแสน เออไม่ใช่สองล้านสองหมื่นบาทนะครับ ส่วนเยนนะครับ ก็จะได้ประมาณสองได้เท่ากับ อาร์ ซี เลยนะก็คือสองล้านสองหมื่นบาทนะท่านผู้ชม ก็ไปโค้ดต่อไปนะครับ โอเคนะครับ โค้ดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ค่า อาร์ ซี ประมาณห้าแสนแล้วก็ค่าเยนห้าแสนนะ โอเคครับไปโค้ดต่อไปนะครับ ขออนุญาตนะคะผมขออนุญาตตัด โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ ซึ่งโค้ดตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตังค์ประมาณหนึ่งล้าน หนึ่งล้านบาทนะครับ พร้อมค่า อาร์ ซี หนึ่งล้านบาทเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ก็ไปโค้ดต่อไปนะครับ โค้ดสุดท้ายนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมพูดผิดนะอันนี้เป็นโค้ดรองสุดท้ายนะ ก็จะเป็นโค้ดแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตังค์ประมาณ สามแสนบาทครับ แล้วก็ได้ค่า อาร์ ซี ประมาณสามแสนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาโค้ดสุดท้ายนี่โค้ดสุดท้ายจริงๆแล้วนะ คลิปนี้สั้นมาก โอเคครับสำหรับโค้ดสุดท้ายนี่ครับ ก็จะได้ตังค์ประมาณ ห้าหมื่นเยนนะครับ แต่ไม่ได้ค่า อาร์ ซี นะท่านผู้ชมก็คลิปนี้สั้นสั้นมาก งั้นก็ผมขอต่อเรื่องนึงก็แล้วกันนะครับ ว่าวิธีเทคนิคการฟาร์มนะ ฟาร์มยังไงให้ ดีที่สุดนะท่านผู้ชมต้องขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมโดนไล่อยู่อ้าว ก็ฟาร์มยังไงนะครับ ให้ได้ดีที่สุดนะนี่ผมผมไม่แน่ใจนะ เทคนิคบางคนก็เป็นอีกแบบนึง เทคนิคบางคนก็จะเป็นอีกแบบนึง โอเคนะท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับฆ่าตัวตายก่อนก็ได้ครับ ให้ท่านผู้ชมฆ่าตัวตายนะครับท่านผู้ชม โอเคให้ท่านผู้ชมฆ่าตัวตาย เสร็จปุ๊บนะให้ท่านผู้ชมมาเกิดที่ ร้านคาเฟ่นะ แล้วจากนั้นให้ท่านผู้ชมเข้าไปรับรับ quest จาก นี่ครับ ให้รับ quest ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม พอรับ quest เสร็จแล้วนะ ให้ท่านผู้ชมเดินออกมาได้เลย อ๋อผมลืมบอกไปนะวิธีการรับ quest มันจะซับซ้อนนิดนึงนะให้ท่านผู้ชมกดตรงนี้นะ ถ้ารับ quest นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมกดรับ quest ให้ดูเนี่ยครับท่านผู้ชมพอ quest นี้ขึ้นมาปุ๊บนะให้ท่านผู้ชมปิดได้เลยนะท่านผู้ชมแล้วจากนั้นนะครับก็ถามว่าดูดู quest ยังไงต้องกลับมาดูตลอดเหรอไม่ใช่ครับว่าให้ท่านผู้ชมกด test ได้เลย นี่ครับก็จะก็จะมี quest ขึ้นมานะ ก็นะเทคนิคต่อมานะครับให้ท่านผู้ชมนะใช้ ใช้กรูนของไอคากูนหางกูเนี่ยแหละครับผมแนะนำนะครับคนคนที่ได้เป็นในตัวปีกนกนะจะเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆสำหรับการฟาร์มในช่วงแรกนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้พวกหางคาเนกิหรือไอหางตัวนี้นะครับ ซึ่งผม ผมไม่รู้จริงๆนะแต่ผมคิดว่าปีกอ่ะมันจะได้เปรียบในการฟาร์มมากกว่า โดนลูกหลง ก็นะมีจุดฟาร์มอยู่จุดหนึ่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดู ขออนุญาตฆ่าตัวตาย คือพอท่านผู้ชมมารับ quest เสร็จปุ๊บนะให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้เลยร้านขายหน้ากาก ก็แล้วแต่คนนะไอ้นี่ที่ฟาร์มที่ผมฟาร์มอยู่ตอนนี้นะก็ ก็ให้ท่านผู้ชมเดินมา ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วให้ท่านผู้ชมนะมาฆ่าคนตรงนี้ได้เลย ก็ให้ท่านผู้ชมฆ่าคนเรื่อยๆนะครับซึ่งคนนะครับจะมีจะมีข้อเสียตรงที่มันชอบวิ่งหนีครับ ก็มันจะมีพวกประเภทนักวิ่งด้วยนะ ก็อีโตะจะเป็นแบบนี้ครับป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 ับแต่ต้องเล็งดีๆนะอีโตะมันมันเล็งยาก แต่มันตีระยะไกลไม่ต้องวิ่งตามตลอดนะครับ แล้วก็ดูดได้เลย ก็นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเทคนิค โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงปิ้งปิ้งปิ้งโอ้ยปิ้งอ้าวค้างค้างอ้าวอ้าวอ้าวเจริญละอืมฆ่าตัวตาย วิ โอเคนะท่านผู้ชมสลับ สลับ quest นะผมบอกวิธีได้อยู่นะครับก็คือให้ท่านผู้ชมมาดูลักษณะ quest นะของท่านผู้ชมนะสลับกันมันจะมีของ human แล้วก็ไอตัวกูนนะครับให้ท่านผู้ชมฆ่าตัวที่ง่ายที่สุดนะที่ผมแนะนำแต่ผมจะเป็นสาย hardcore ครับ ก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดฟาร์มจุดหนึ่งของผมเลยก็คือมันจะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับซึ่งบางทีนะครับก็จะได้ไอตัว Origin Member นะครับบางบางทีนะมันก็จะได้ Origin Member ด้วยซึ่งมันเป็นข้อดีมากๆก็สมมติว่าผมฆ่าไอ้เจ้านี่ปับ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 ผมยังผมยังฟาร์มไม่เก่งนะ เพิ่งเล่นวันนี้หรอก คือผมเพิ่งเล่นตอนเช้านี่ครับแล้วก็จากนั้นก็ฟาร์ม ก็ตอนนี้ก็เวลประมาณสามสิบห้าแล้วนะครับแล้วก็รีบมาทำคลิปนี้เลย <laughs> คือผมเริ่มเล่นแปดโมงนะสองชั่วโมงได้เวลสามสิบกว่าแล้วอะเออฟาร์มตรงเนี้ย ก่อนนะให้ท่านผู้ชม ฆ่าไอ้ตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะมันจะได้เวลด้วย ถึงแม้มันจะไม่ได้ quest ก็เหอะมันต้องรอไอ้ Origin เกิดก่อนนะไอ้ตัวเออใช่แหละ Origin เอ๊ะหรือผมอ่านผิดออจิริ <laughs> อ่านผิดจนได้นี่นะก็นะท่านผู้ชม นี่ ดูด แล้วก็รอมันเกิดครับท่านผู้ชม รอมันเกิด ก็นั่นแล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าโค้ดตัวนั้นนะครับ จะช่วยฟาร์มได้นะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมไปใส่ใส่โค้ดนะครับ พอได้ตังค์เสร็จปุ๊บนะ ให้มาซื้อไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยเก็บตังค์ทีหลังนะ นี่ครับไอ ออจิริเกิดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ตามนั้นแหละ ก็อย่าให้มันใกล้มากนะท่านผู้ชม เพราะว่าไอ้ไอ้นี่มันจะมีข้อเสียอยู่ ก็คือถ้าใกล้ปุ๊บนะ มันก็จะไล่เลย เอาค้างอีกแล้ว กดกด skill ไม่ได้ อ่ะ เฮ้ยเกมนี้ค้างบ่อยนะเนี่ย โอ้โห เกมนี้ค้างบ่อยเกิน โอเคนะท่านผู้ชมก็ จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับสำหรับการเทคนิคการฟาร์มเบื้องต้นนะ ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจมากไหมนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ อย่าลืมนะครับคลิปนี้สองไลค์นะครับ เพื่อ เพื่อแจก Code อันต่อไปนะครับ ผมไม่บอกหรอกครับว่าเกมไหนนะท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้ด้วยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมคอมเมนต์นะครับ ก็ไม่มีเยอะหรอกเชื่อผมตาเออ เนี่ยครับ นี่นี่นี่ยิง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  ยิงยิงยิง ก็นะครับจะอยู่ที่ระยะเวลาครับว่าท่านผู้ชมนะจะมีเวลาว่างขนาดไหนเนี่ยครับยิงเข้าไปเลย นี่ครับยิง ปักปบปิ้ว นี่ครับท่านผู้ชม พอมันตายปุ๊บก็เข้าไปดูดได้เลยครับ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมรีบหนีเลยนะก่อนที่มันจะ spawn นะครับอ๋อยังมีอีกเทคนิคนึงนะครับ สมมติว่ามันไล่ตีนะเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคให้อันนี้เทคนิคสุดท้ายนะเนี่ยครับสมมติว่ามันไล่ตีนะอย่างนี้ครับให้ท่านผู้ชมกระโดดไปหลังถังขยะเลยนี่ครับเป็นเทคนิคที่ผมใช้มาเป็นเวลานานแล้วก็ให้ท่านผู้ชมฆ่าได้เลย นี่ครับ สำหรับคนใช้ปีกนกนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แล้วพอมันใกล้ตายมันก็หนีไปเฉยเลยนะที่มันมาหาเรื่องเขาเมื่อก่อน นี่ครับแล้วท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้เลย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคนะก็จุดฟาร์มที่ผมใช้นะอู้มันมาอีกแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายคลิปนี้สั้นเนาะเออ ก็นะครับคำเตือนอีกคำเตือนหนึ่งก็คือ มันอยู่ยากครับ <laughs> ก็จะสังเกตได้จากยูทูบเบอร์บางคนที่ทดสอบสังคมแล้วนะครับก็สังเกตได้ว่ามันอยู่ยาก มากโอเค ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะชอบสังคมแบบไหนนะก็ไม่ก็ซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี เลยโอเคครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับกดแชร์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะคะแต่กดไลค์แล้วก็กดติดตามผมก็พอแล้วนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย หวัดดีบักกี้นายไล่เราเหรอเออโอ๊ยเออเออเออ ตาย